ท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการ ทั้งสี่ฝ่าย คณะคุณครู และแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน สถาบันแห่งนี้มีสมญา ท่าบ่อแหล่งวิชาเลื่องชื่อ เป็นเพลงที่ทุกคนร่วมกันร้องทุกเช้า ทุกคนภาคภูมิใจในบทเพลงของสถาบันแห่งนี้ ดิฉันก็เช่นเดียวกัน รู้สึกภูมิใจเสมอ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันแห่งนี้ แม้ว่าวันนี้จะถึงเวลาเกษียณอายุราชการแล้ว แต่ใจก็ยังรัก ในความเป็นครูท่าบ่อ ตอนแรกดิฉันบรรจุที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ย้ายมาช่วยราชการ ที่น้ำสวยวิทยา ต่อมาก็ย้ายมาท่าบ่อ รู้สึกดีใจมากตอนนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนพื้นเพที่นี่ แต่ก็มีความรักความผูกพัน กับทุกสิ่งในรั้วเหลืองดำแห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือเพื่อนร่วมงาน ทั้งที่เป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อน เป็นลูกศิษย์ลูกหา ทุกคนน่ารักมาก ทุกคนเก่งและมีความสามารถจริงๆ กล่าวได้ว่าไม่มีอะไรที่ครูท่าบ่อ ทำไม่ได้ ทุกคนร่วมมือกัน ทุกอย่างแล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน ทุกงาน แม้ว่าวันนี้ ครู จะไปตามวัฏจักรของข้าราชการ แต่ใจก็ยังเป็นครูเสมอ หากมีเรื่องใดที่จะให้ครูช่วย ยินดีที่จะช่วยงานโรงเรียนทุกเมื่อค่ะ ขอขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ได้จัดงานมุทิตาจิตนี้ขึ้นมา รู้ว่าทุกคนเหนื่อยและเสียสละ เพื่อจัดงานนี้ขึ้นมาให้ได้สมบูรณ์ ขอบคุณมากมาก บอกได้เลยว่าประทับใจมาก ต่อจากนี้คงต้องเปลี่ยนจากข้าราชการครู มาเป็นข้าราชการบำนาญ ครูขออวยพรให้ ชาวเหลืองดำทุกคนมีความสุข ความเจริญ ความก้าวหน้า ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดหวังทุกประการ รักและคิดถึงครูท่าบ่อนะคะ คิดถึงเสมอ แม้ไม่ได้เจอทุกวัน หนทางที่ห่างไกลกัน นั้นมันไม่ใช่ปัญหา
เมื่อเจอดอกไม้ ในสวนงดงามตระการ ออกดอกกิ่งก้านพุ่มใบสวยงามตา ส่งกลิ่นอบอวนหอมไกลเจ้ากลิ่นบุพา หวนคิดขึ้นมา คงมีใครใส่ใจดูแล คนหนึ่งคนนั้นปลูกปั้นแบ่งเติมเสริมแต่ง ทุ่มเทเรี่ยวแรงรดน้ำใส่ปุ๋ยเยียวยา กว่าคนหนึ่งคน งอกงามเหมือนเช่นพฤกษา กว่าจะเดียงสา มีปัญญาได้ดีเพราะครู อยากขอบคุณ คุณครูผู้เป็นตำนาน ก้มกราบกรานคุณครูผู้มีคุณค่า ไม่ลืมเลือนพระคุณที่ศิษย์ใฝ่หา ให้สิ่งล้ำค่าเป็นวิชาติดตัวสืบไป ประณีตบรรจงมั่นคงสม่ำเสมอ ประสบพบเจอ ได้เห็นได้ยินเรื่อยมา ประดิษฐ์ประดอยมากมายลูกศิษย์ลูกหา ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของเรา อยากขอบคุณ คุณครูผู้เป็นตำนาน ก้มกราบกรานคุณครูผู้มี คุณค่า ไม่ลืมเลือน พระคุณที่ศิษย์ใฝ่หา ให้สิ่งล้ำค่าเป็นวิชาติดตัวสืบไป ประณีตบรรจง มั่นคงสม่ำเสมอ ประสบพบเจอ ได้เห็นได้ยินเรื่อยมา ประดิษฐ์ประดอย มากมายลูกศิษย์ลูกหา ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของครู ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของ ครู